การออกกำลังกายที่เน้นลดเฉพาะส่วนไม่มีอยู่จริงนะครับ <laughs> เฮ้ย อันนี้ผมต้องออกมาย้ำอีกทีนึงนะครับ เพราะหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะว่าไขมันมันสะสมทุกส่วนตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ เพียงแต่อาจจะไปเยอะสุดในส่วนที่มันอาจจะใหญ่สุด เช่นบางคนอาจจะใหญ่ที่พุง อาจจะใหญ่ที่ขา หรือบางคนอาจจะใหญ่ที่หน้านะครับ <laughs> แต่การที่มันจะลดไขมันในทุกๆส่วนของเราเนี่ย วิธีการมันมีวิธีการเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการที่เราต้องออกกำลังแบบ weight training ทุกทุกส่วนนะครับควบคู่กับการทำ cardio ถามว่าทำไมทำส่วนเดียวเพื่อลดแค่ส่วนเดียวไม่ได้ล่ะ อย่างเช่นแบบเราเป็นคนขาใหญ่อะแล้วเรา squat เพื่อจะลดขาอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ เพราะไขมันมันสะสมทุกส่วนผมบอกไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามาปั้นกล้ามเนื้อตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญแต่การที่เรามีเตาแค่จุดจุดเดียวแล้วมันจะเผาผลาญไขมันทุกส่วนทั้งร่างกาย มันทำยากมากครับ ดังนั้นนี่แหละเป็นถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมตอนที่ผมอยากมีซิกแพคแล้วผมมาทำหน้าท้องอย่างเดียวก็ไม่มา แต่พอผมมาทำทุกส่วนปั๊บมาแบบในเวลาในระยะเวลาอันรวดเร็วมาก การันตีผลลัพธ์แน่นอนถ้าทำแบบนี้โอเคไหมครับ